สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Thip Thip Channel จะพาทุกคนไปจุดชมวิวลับ ที่อยู่บนยอดเขาแหลมปู่เจ้า แห่งเมืองสัตหีบชลบุรี ตอนนี้เราก็ขับรถขึ้นมาบนเขาแล้วนะคะ ซึ่งทางก็ค่อนข้างแคบและชัน แถมยังมีลิงป่านั่งอยู่ข้างทางด้วย ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆ ประมาณ 3 กิโลเมตร เราก็จะเจอกับจุดชมวิวจุดแรก ซึ่งสามารถมองเห็นเรือของกองทัพจอดอยู่ด้วยล่ะค่ะ แต่ห้ามถ่ายรูปลงสื่อต่างๆเด็ดขาด เพราะว่าตรงจุดนี้เป็นพื้นที่ลับทางการทหารของกองทัพเรือค่ะ หรือถ้าหากใครจะจอดรถแล้วเดินขึ้นบันไดที่มีแค่ 265 ขั้น เพื่อทดสอบกำลังขาก็ได้นะคะ เพราะด้านบนจอดรถได้แค่ 10 คัน ถ้าจะขึ้นก็ต้องรอให้รถด้านบนลงมาก่อน และตอนนี้ทิพย์ก็มาถึงด้านบนสุดของเขาแหลมปู่เจ้าแล้วนะคะ มาถึงที่นี่สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือ เข้าไปกราบสักการะกรมหลวงชุมพร หรือเสด็จเตี่ยกันก่อนค่ะ และด้านบนก็จะมีจุดจำหน่ายดอกไม้ ธูปเทียน และแผ่นทองคำเปลว จำหน่ายชุดละ 20 บาท ดอกไม้ที่ใช้ในการกราบสักการะเสด็จเตี่ยที่นี่จะใช้เป็นดอกกุหลาบในการกราบไหว้นะคะ หรือถ้าจะใช้เป็นพวงมาลัยดอกกุหลาบก็จะพวงละ 50 บาทค่ะ ได้ดอกไม้ธูปเทียนและพวงมาลัยดอกกุหลาบแล้ว เราก็ไปกราบสักการะขอพรกับเสด็จเตี่ยกันค่ะ หรือถ้าหากใครที่จะเตรียมสิ่งของมากราบไหว้เป็นพิเศษ ก็สามารถทำได้ โดยเตรียมใส่พานไปวางไว้ที่แท่นกราบไหว้ท่านได้เลยค่ะ เขาแหลมปู่เจ้าแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินสัตหีบ อยู่สุดโค้งของอ่าวเตยงาม และก็ยังเป็นที่ตั้งของศาลสักการะพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หรือเสด็จเตี่ย ซึ่งท่านยังถือเป็นบิดาของทหารเรือไทยอีกด้วย ว่ากันว่าศาลสักการะกรมหลวงชุมพรนั้นมีอยู่หลายที่ รวมๆกันทั้งประเทศก็น่าจะราวๆ 200 กว่าแห่ง หรืออาจจะมากกว่านั้น แต่ที่แหลมปู่เจ้าแห่งนี้เป็นที่เดียวที่อยู่สูงที่สุด และเป็นหนึ่งเดียวที่มีพระอัฐิของเสด็จเตี่ยเอาไว้ให้ประชาชนได้มากราบสักการะค่ะ ถ้าเราจะขึ้นไปกราบสักการะเสด็จเตี่ยจะต้องรอต่อแถวนะคะ เพราะเนื้อที่ด้านบนค่อนข้างที่จะจำกัด สามารถเข้าไปกราบสักการะได้ครั้งละไม่เกิน 3 คนค่ะ ยืนรอต่อแถวไม่นานก็ถึงคิวเราแล้วล่ะค่ะ งั้นเราขึ้นไปกราบพระรูปของกรมหลวงชุมพรพร้อมๆกันเลย ภายในศาลก็จะมีพระรูปของเสด็จเตี่ยเป็นเนื้อโลหะ ทรงยืนขนาดเท่าพระองค์จริง ก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2503 และด้านหลังพระรูปก็จะมีแท่นหินอ่อน ซึ่งเป็นที่บรรจุพระอัฐิของเสด็จเตี่ยเอาไว้ โดยมีข้อมูลอ้างอิงมาจากวารสารของกองทัพเรือ โดยพระองค์ได้ตรัสรับสั่งก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ว่าให้นำพระอัฐิมาไว้ที่เขาแหลมปู่เจ้าแห่งนี้ และนอกจากนี้ก็ยังมีรูปหล่อของพระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่สุขเกสโร แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ของเสด็จ มีไว้ให้กราบสักการะเช่นกันค่ะ นอกจากกราบไหว้พระรูปที่ศาลแล้ว ที่นี่ก็ยังมีสถานที่จุดประทัด เพื่อสักการะเสด็จเตี่ยตามความเชื่อหรือถ้าหากใครที่ได้มาบนบานอธิษฐานขอพร ให้สมความปรารถนา แล้วได้ตามคำที่ขอ ก็จะมาแก้บนกับเสด็จเตี่ย ซึ่งก็จะมีจุดจำหน่ายประทัด สามารถซื้อได้กับพี่ๆทหารได้ตรงจุดบริการ หรือถ้าหากใครที่กลัวเสียงดังไม่กล้าจุดเอง ก็ให้พี่ทหารเขาจุดให้ได้ค่ะ กราบสักการะพระรูปของเสด็จเตี่ยกันเสร็จแล้ว ทิพก็จะพาทุกคนไปชมวิวทิวทัศน์ และบรรยากาศด้านบนนี้กันค่ะ และที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านี้นั่นก็คือ กระโจมไฟชุมพรเขตอุดมศักดิ์มีลักษณะเป็นประภาคารรูปครีบกระโดงเรือ สูงถึง 19 เมตรครึ่ง ใช้เปิดไฟส่องสว่างให้เป็นจุดสังเกต แก่คนเดินเรือยามค่ำคืน รวมถึงเรือประมงของชาวบ้านด้วย โดยเหล่าทหารเรือได้ขนานนามไว้ว่า ดวงประทีปแห่งท้องทะเลไทย และตรงจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่ห้ามพลาด เพราะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุด สามารถมองเห็นวิวอ่าวสัตหีบ อ่าวเตยงาม เกาะพระ เกาะเต่าหม้อ รวมถึงทะเลอ่าวไทยแบบพาโนรามา ได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะค่ะ เขาแหลมปู่เจ้าสถานที่แห่งนี้นอกจากจะเป็นที่ตั้งของศาลกรมหลวงชุมพรแล้ว ก็ยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม สามารถมองเห็นวิวทะเลไปไกลจนสุดลูกหูลูกตา บวกกับน้ำทะเลสีฟ้าทำให้รู้สึกสบายตา สบายใจ ฮิวใจสุดๆไปเลย หากใครที่มีแผนจะมาเที่ยวทะเล ที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่ทิพย์อยากจะแนะนำและอยากให้ทุกคนมาชมความงดงามนี้ด้วยตาตัวเองสักครั้ง และทิพย์เชื่อว่าหลายๆคนต้องยังไม่รู้อย่างแน่นอนว่ามีสถานที่ที่สวยงามนี้อยู่ที่เมืองสัตหีบ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆอีกหนึ่งจุดค่ะ เพราะสามารถมองเห็นวิวของหาดเตยงาม และวิวของผาวชิราลงกรณ์ได้ด้วย เขาแหลมปู่เจ้าแห่งนี้ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญของกองทัพเรือเลยก็ว่าได้ เพราะมีทั้งศาลสักการะของกรมหลวงชุมพร มีจุดชมวิวบนยอดเขาที่สวยงาม มีพิพิธภัณฑ์จำลองของเรือรบและอาวุธต่างๆให้ได้ชม และที่สำคัญบนศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ยังมีแท่นหินอ่อนที่บรรจุพระอัฐิของพระองค์ท่านอยู่ด้านหลังพระรูปองค์ใหญ่ ถือว่ามีศาลเดียวในประเทศไทย หากใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพ ขับรถมาแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่ได้ชมความสวยงามของธรรมชาติที่สรรสร้างขึ้นมากลางทะเล และยังเป็นจุดชมวิวที่จะต้องถ่ายภาพเก็บไว้ย้ำเตือนความประทับใจทุกครั้งที่ได้มาชม และในคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปหากใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมกับคลิปอัปเดตใหม่ๆ จากช่องของเราก่อนใคร สำหรับวันนี้ทิพย์ต้องลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ